ผมฟาร์มช่วงนี้ก่อนก็ได้ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนจับขา
อ้าวอ้าวลาก่อย เอ๊ะปิง
เอะเอะ
ปิง
อ่ะ
เอะ
โอ
ปิงปิง้ปิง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 
ดูอุ้ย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 
วับวับวับ
พัด
ยังไม่ตก
โอเค
อะไรอ่ะทำอะไรกันเนี่ย
ขึ้นมาแล้ว
เฮ้ย
อ้าว
<laughs> เอาอีกคนหนึ่งเอา
แล้ว เอาไปไงหมดไป <laughs> เดี๋ยวกันหมดเลย
โอ้คัดซีน
อ้าว
อะ
บอส
ด่านนี้ ตายซะบอส
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งตาย
เอาทำไมอ่ะ
อ้าว
ไม่เกิด
อ้าว
อ้าว
มาแล้วมาแล้ว
เกิดแล้ว
ได้เวลาหั่นเนื้อบอสแล้วหั่น
ตึ๊ดตึ๊ด
괜찮아. 괜찮 아요.
สวัสดีฮะคุณองค์ชาย
괜찮아.
องค์ชายใส่หมวกด้วย
ใช่
อีเนี่ย
หืม
ดึงใครมาสวัสดีครับ แต่ค่าได้มา800,000ว่ะ เออ
เย้ย
แล้ว
เกือบโดนฉันนะ
เอา
ติดตูให้ฉันไม่ได้
ก็ขิงบ้างดิ
อ้าวตาย
รอบสองรอบ
อ้าตาย
อ่ะ
เฮ้ย
เออ
ตบแอมใส่แม่งเลย
กว่าจะตาย
ลักเลยละกัน
เออ หน้าหมี เนี่ยหน้าหมี หน้าหมี
괜찮아.
สวัสดี อะไรน้องซีดมองหน้าอะไรฮะ
괜 찮아 요.
เอ้ามองหน้าเรื่อง
괜 찮아.
ไม่รู้
เฮ้ยเดินไป อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมคิว100 คิวนะครับ
อ่ะฮะ โห
อะ
โอ้ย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  กดกดกดสิวะ กดดิ
กดไม่โดน
เออ ไม่ค่อยชอบแบบบอสที่พวกแบบพวกมีอีมูตอนใช้ท่าพิเศษ
บัก ดูดิดูดิ ดูดิ โอ้โยนมิสมาหาฉันแต่ไม่โดนหรอกนะเฮ้ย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 
เนี่ย พักโดน
เป็นกล้วยปิ้งเลย
อีอยู่ไหน
ได้เวลาโชว์ลีลา ตอร์ปิโด
ไม่อะไรไม่เจ็บเลยแจ็คไปโดนดิวะแจ็คโอ้แจ็คเอ้ย
เป็น8 16 32ไปเรื่อยๆโนตี้เอ้ยปิจี้พูดผิด
อ๋อมันเรื่อยๆเนาะ มันไม่ได้
ใช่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 
มันไม่ได้เห็น 120แต่แรก
ทำไม 128 เลยใช่
ไม่เราจะทีเดียวใช่ใช่
มันไปทีละขั้นทีละขั้นอ่ะ
ไม่คือ
พอ
กิจเกมเนี้ย
หันหลังให้ตีเลย
เป็นเกมหนึ่งที่งงกับการทำแบบ
จะได้ไว
บอกกิจอีเวนต์มากเลยทำไมเองต้องแบบค่อยไปทีละขั้นวะ
หันหลังให้ตีเลยจะได้ไว
ไปได้ F2
ผมเอง
หลอยหลอย M2 ดิหลอย M2 ดิ หลอยง่ายมาก
แล้วตี
M2
ไงติดกับปลดออกเลย
ปลดปืนออกแล้ว
ไอ้มาเด้อะแดก
แต่เฮ้ยไก่ไป หวัดดีลุง อุ้ยเดี๋ยว
ไก่
ไปแบบเวอร์ชันไม่ใช่เกียร์โซลิด
เฮ้ย
สีมาก
<laughs> เบเบดเบเบด ทำไมเราสองคนอ่ะพี่
เฮ้ยไม่เป็นไรสองคนแล้วก็ห้าวได้
เฮ้ยเดี๋ยว holy shit holy shit มีคนเห็น
แล้วเช่ไปลูกบอลมาแล้ว
เฮ้ยอะไรวะแป๊บ
เข้ามาแด ฮิดเดนไปก็เหนื่อยอยู่นะ
ฮัลโหล
ไหนฮิดเดนอยู่ไหน
หายต
เฮ้ยั
ว
อยู่ไหนวะ กูไม่อยู่ เฮ้ยเฮ้ย โดน ทำไปไง
จัง the fuck
เฮ้ยซัมบี้เด็ก
ไหนนี่
มาไปอาหารสันดี โอ้ยเดี๋ยวโจ๊กอะเอ้าไม่ใช่
ใครมันเป็นฮีโร่ตรงนั้นวะน่ะ
ปืนคู่ดีกว่าพี่
อะไรวะ
ได้เป่ารอ
I am the
แล้ว
Let's fuck 'em up.
วันนี้ฟักไข่น้อย
โอ้
triple kill อีกแล้วเหรอไก่สองรอบติด
นัตตี้ โอ้ผมยิงนัตตี้ไม่โดด
มาเดี๋ยวเปลี่ยนตัวให้เดี๋ยวเปลี่ยนตัวให้
ฟักไข่น้อย
เฮ้ยไก่อะอยู่นานจังเลย
หายตัว เฮ้ยยุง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  อ๋อ
ไอ้กูเที่ยเลยไอ้ตัวตุ่น โอ้โห
อ้าวเ
โอ้ไม่อยากได้อันนี้เลย
จอเป้าหมาย1 EA กำลังไปล่ามัน
เป็นอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยโนตี้โนตี้ไป
ฮัลโหลเรียบร้อยเรียบร้อยหนึ่ง
อ่ะ อ่ะ
อ่ะ แอะ
อ่ะอ่ะ
ฟุตบอลอยู่ซีดีลูกเอือ
เอือ
อ่ะอ่ะ โอเคฟุตบอลตายแล้วใช่ไหมเนี่ย
ยังไง ยัง
ว่าเอ้ยหลังเข้าเอือ
ยังก่อน
วันนี้ขอของกอดหน่อยเอือ
เฮ้ย
หายตัว
ไม่
เรียบร้อยหนึ่งเรียบร้อยสอง เฮ้ยยุงยุงยุง
จะต้องเจอชิคกิ้น
อ้าว <laughs> หวานหมู
กูชิคเก้นโอ้อยากกินว่ะมันก็
ลุงฟักไข่หน่อยเออ
อะ แอก ได้ไก่บ่อยยังว่า